ความสุขความทุกข์เนี่ยมันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่เรารับรู้ว่านี่คือมันจิตใจเรารับรู้ว่านี่มันเป็นความรู้สึกที่เรียกว่ามันมีความสุขนะอันนี้เรียกว่ามีความทุกข์แต่เราพอเราแยกกันไปจริงๆอีกทีนึงเนี่ย มันไม่มีตัวตนตรงที่ว่าความจริงแล้วความสุขไม่ใช่ตัวตนเราพูดย้ำนะมันมีแต่ทุกข์เนี่ยยังไม่เกิด มันยังมีความเป็นปกติอยู่ ความทุกข์มันยังไม่เกิดมันก็เลยรู้สึกสบายดี มันตอนที่มันยังไม่มี <coughs> ทุกข์ปรากฏเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอันนี้แหละเรียกว่าสุข แต่ในขณะเดียวกัน ขณะที่ยังไม่มีทุกข์ปรากฏเนี่ยเราก็เลยไปแสวงหาสิ่งที่มันยิ่งกว่าความปกติที่มี <laughs> เพราะถ้ามันมี ตาหูจมูกลิ้นกายของเราเนี่ยไปสัมผัสรับรู้สิ่งที่มัน ไปรับรู้ไง เนี่ยไอ้จากที่มันปกติแล้วยังไม่มีทุกข์เนี่ยบางทีมันก็เกิดเป็นทุกข์ขึ้นมา ก็คือมันไปโดนต่อมเข้า ต่อมที่ว่านี่มันต่อมอะไรต่อมไอ้ต่อมเป็นความเป็นตัวตนของตัวเอง ก็เลยหันหน้า บางคนก็รู้สึกว่าโอ้โหมัน มัน เรียกว่าบางคนก็ไปเจอสิ่งที่ มันไม่ปกติเยอะมากเลย ไม่ค่อยจะเจอทุกข์ที่มันหายไป จะมีความทุกข์ขึ้นมา ตาม บางทีก็วิถีการคิดวิถีการดำเนินชีวิตหรือความยากลำบากอะไรต่างๆนี่เราก็รู้กันอยู่แล้ว แต่เราก็ยังต่อสู้ดิ้นรนกันจนมี ยังมีชีวิตอยู่ นะจนถึงวันนี้ จนวันนี้เรามันมองดูตัวเราว่าเรายังมีชีวิตอยู่นะ ยังมีลมหายใจ แล้วก็ยังมีความรู้สึกตัวแล้วก็มีความหลง บางทีมันก็หลง บางทีมันก็ส่วนใหญ่จะหลงนะเอางี้แล้วกัน ไอ้คำว่าหลงเนี่ยบางทีมันจะเห็นยากมาก พอมันหลงไปใน สภาพต่างๆที่ตัวเองชอบที่เองปรารถนา มันก็ยังอยากแสวงหาเพิ่มเติมไปเรื่อยๆเนาะมันก็เลยเป็นทุกข์ไง เพราะว่ามันไม่ไม่ไม่พอไอ้ตรงที่ว่า มันยังมีอะไรที่อยากให้เราเสริมเพิ่มเติม เขารักเราเราก็ยังไม่พอ เราเกลียดเขาเรายังอยากจะเกลียดให้มากขึ้นอีกอย่างเงี้ย อะไรต่างๆมันสารพัดนะ เอาไปว่าอยู่คนเดียวในบ้านก็ยังทุกข์เลย ต่อให้ในบ้านนี่มี comfortable สิ่งอำนวยความสะดวก ทุกอย่างแล้ว บางคนก็ทุกข์ บางคนก็ในบ้านนี่แทบไม่มีอะไรมีแค่เตาฟืนหม้อหุงข้าว มีหน้ามีลูกมีเต้ามีแม่มีพ่อ แต่ก็มีความสุขแล้ว ที่ยังมีกันและกันอยู่บางคนมีความสุขแค่นี้มีกินมีใช้มีความสุขมีความสงบพอ แต่บางคนมีทุกอย่างแต่ไม่พอ ก็มันแล้วแต่เลย ว่าใครจะอยู่ตรงที่ที่มีหรือจะอยู่ตรงที่ที่ขาด เนาะ
ในชีวิต ที่เหลืออยู่นี้เราควรทำหน้าที่ ไม่ควรลุ่มหลง แม่น้ำที่ไหลลง ไม่มีวันทวนกลับขึ้นมา